เพื่อให้ก้าวทันสังคมที่มีการแข่งขันมากขึ้น การศึกษายุคใหม่จึงไม่ใช่การสอนให้เด็กท่องจำ แต่สิ่งสำคัญคือต้องให้เด็กรู้จักคิด รู้จักลงมือทำ มีกระบวนการสร้างความคิดอย่างเป็นระบบ เพื่อให้รู้ว่าอะไรคือปัญหา อะไรคือวิธีการแก้ปัญหา และอะไรคือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นต้องทำก่อน หากสถาบันการศึกษาใดที่มีหลักสูตรเน้นพัฒนาผู้เรียนให้ไปในทิศทางนี้ เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ถือว่าเป็นสุดยอดแฟรนไชส์ที่เพิ่มประสิทธิภาพผู้เรียนได้อย่างสูงสุด ซึ่ง Quality Kids ถือเป็นโรงเรียนแรกของประเทศไทย ที่ได้รับรองหลักสูตรจากกระทรวงศึกษาธิการ ในประเภทสร้างเสริมทักษะชีวิตสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ 1 ขวบครึ่งไปจนถึง 12 ปี ภายใต้แนวคิดที่ว่าเพิ่มทักษะชีวิตคิดเป็นระบบ ครบทุกความฉลาด โดยเด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำผ่านเกมกิจกรรมที่สนุกสนาน ส่งผลให้เด็กเกิดการเชื่อมโยงความคิดได้อย่างรวดเร็ว และจดจำได้ดีกว่า ปัจจุบัน Quality Kids กลายเป็นแฟรนไชส์การศึกษาที่น่าลงทุนอย่างมาก การันตีความสำเร็จตลอดระยะเวลากว่า 31 ปีที่ผ่านมา ด้วยนักเรียนที่ประสบความสำเร็จทั่วประเทศเป็นจำนวนมาก Quality Kids ธุรกิจการศึกษาอยากเห็นเด็กไทยมีคุณภาพมากขึ้น Quality Kids เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี พ.ศ. 2533 โดยดร.ชยานิธิ แบดี้ หรือครูแอน ผู้เชี่ยวชาญด้านการดึงศักยภาพเด็ก และมิสเตอร์แมทธิว แบดี้ หรือครูแมท ด้วยความมุ่งมั่นที่อยากเห็นเด็กไทยมีคุณภาพ ดร.ชยานิธิ แบดี้ ได้นำทฤษฎีจิตวิทยาการศึกษา และพัฒนาการเด็กมาเป็นแกนในการออกแบบหลักสูตร จนได้เป็นโรงเรียนแรกของประเทศไทย ที่ได้รับรองหลักสูตรจากกระทรวงศึกษาธิการ ประเภทสร้างเสริมทักษะชีวิต ซึ่งแนวทางการสอนของ Quality Kids จะเป็นการเรียนการสอนผ่านการเล่น โดยใช้บอร์ดเกมเป็นสื่อ ซึ่งคุณครูผู้สอนมีหน้าที่คอยแนะนำ โดยจะไม่ใช้เอกสารประกอบการเรียนเป็นหลัก ทั้งนี้เพื่อให้เด็กมีความสุขกับการเล่นบอร์ดเกมก่อน แล้วก็ค่อยๆสอนเรื่องเหล่านั้นตามมา ซึ่งจะแตกต่างชัดเจนกับการเล่นทั่วไปที่ไร้จุดมุ่งหมาย แต่ Quality Kids จะเป็นการเล่นที่คุณครูคอยชี้แนะการเล่น พร้อมกระตุ้นให้เด็กกล้าคิด กล้าทำ ดังนั้นที่ Quality Kids จึงมีของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กเยอะมาก พร้อมกับมีคุณครูที่คอยดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดด้วย หลักสูตร ANT ของ Quality Kids มุ่งพัฒนาผู้เรียน 4 ด้าน ดร.ชยานิธิ แบดี้ ได้นำการสอนระบบ ANT มาใช้ โดยจุดเด่นการสอนระบบนี้จะเป็นการกระตุ้นปลายประสาทการรับรู้ เพื่อให้เกิดวงจรในสมองที่เข้มแข็ง ทำให้เด็กเรียนรู้ข้อมูลใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เกิดความคิดที่หลากหลายสร้างสรรค์ โดยบรรยากาศการเรียนที่สนุกสนาน ทำให้เด็กสามารถคิดได้ด้วยตัวเอง และเกิดความสำเร็จในการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายคือเพิ่มทักษะชีวิต คิดเป็นระบบ ครบทุกความฉลาด ซึ่งจะมุ่งเน้นให้เด็กพัฒนา 4 ด้านหลักๆ ก็คือ 1. สมาธิดี ฝึกฝนให้ผู้เรียนจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามระยะเวลาที่เหมาะสมกับวัย ก่อให้เกิดสมาธิมากยิ่งขึ้น 2. คิดไว เมื่อเด็กได้ฝึกคิดอย่างเป็นระบบ จะสามารถเชื่อมโยงเหตุผลและความคิดสร้างสรรค์ได้ ทำให้มีความคิดที่หลากหลายและว่องไวมากขึ้น 3. มีความสุข เด็กทุกคนต้องการความสนุกสนาน ซึ่งการเรียนที่มีความสุขคือพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ 4. ศรัทธาในตนเอง ย่อมนำมาซึ่งความภูมิใจที่จะทำให้เกิดความมั่นใจและกล้าคิด กล้าลงมือทำ ไม่กลัวอุปสรรค ซึ่งจะเป็นการปลูกฝังที่สำคัญในการใช้ชีวิต โดยการเรียนผ่านการเล่นนั้น จะเป็นการใช้บอร์ดเกมเป็นสื่อ และมีคุณครูเป็นคนคอยแนะนำ เช่น หากเป็นการเรียนเรื่องมิติสัมพันธ์หรือตัวเลข ก็จะนำบอร์ดเกมมาใช้เพื่อดึงศักยภาพของเด็กออกมาผ่านการเล่น โดยไม่ได้ใช้เอกสารประกอบการเรียนเป็นหลัก เพื่อให้เด็กมีความสุขกับการเล่นบอร์ดเกมก่อน แล้วจึงค่อยๆ สอนเรื่องอื่นตามมาในภายหลัง ซึ่งหลักสูตรดังกล่าวเหมาะกับผู้เรียนตั้งแต่วัย1ขวบครึ่งไปจนถึง 12 ปี ซึ่งผู้ปกครองที่สนใจสามารถพาบุตรหลานไปทดสอบระดับความคิดที่สถาบันก่อนได้ และเมื่อผลลัพธ์ออกมาแล้ว ทางสถาบันจึงจะเลือกช่วงการเรียนที่เหมาะสมให้แก่เด็กๆต่อไป 7 ข้อดีน่าสนใจทำไมต้องเลือก Quality Kids แน่นอนว่าการที่พ่อแม่จะเลือกส่งบุตรหลานเรียนในสถาบันใดๆ ต้องดูจุดเด่นและความน่าสนใจ ซึ่ง Quality Kids มี 7 ข้อดีที่กล้าบอกได้เลยว่า ให้บุตรหลานเลือกเรียนก็ดี หรือเลือกลงทุนเองก็น่าสนใจเช่นกัน โดยข้อดีของ Quality Kids ได้แก่ 1. โรงเรียนส่วนใหญ่มักจะสอนให้เด็กจำกับท่อง โรงเรียน Quality Kids สอนให้เด็กแก้ปัญหาที่น่าสนใจ 2. เด็กได้ฝึกทักษะพื้นฐานให้เป็นคนที่มีความคิดก้าวหน้า ฝึกให้เด็กคิดเป็นและแก้ปัญหาได้ 3. พ่อแม่สามารถไว้ใจสถานที่เรียนและผู้สอนที่มีความเป็นมืออาชีพ มีระบบการบริหารจัดการอย่างชัดเจน 4. ผู้ปกครองมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยของบุตรหลานได้ สามารถปล่อยให้อยู่กับครูผู้สอนได้ 5. เป็นการให้เด็กๆได้มาสนุกกับเพื่อน และสนุกกับการเล่นที่พัฒนาสมองได้ดีกว่าการเล่นโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ 6. เป็นโอกาสในการเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับผู้เรียนได้เห็นสังคมยุคใหม่ที่ไม่ใช่การเรียนแบบท่องจำ 7. สร้าง first impression กับการเรียนให้ลูกรู้สึกดี นักเรียนที่มาเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนมากขึ้น อยากลงทุนกับ Quality Kids ต้องเริ่มต้นยังไง กว่า 31 ปีในธุรกิจการศึกษา Quality Kids ผลิตผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาหลักสูตรการสอนใหม่ๆ เทคนิคการสอนใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับวิถีสังคมที่เปลี่ยนไป โดยปัจจุบันถือเป็นแฟรนไชส์การศึกษายอดฮิต ที่มีการขยายสาขาเพิ่มขึ้นทั่วประเทศ โดยค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่มต้น 370,000 บาท โดยสิ่งที่จะได้รับก็คือ 1. การอบรมพนักงานด้านการบริหาร การตลาด เทคนิคในการสอน 2. การออกแบบสาขาให้กับผู้ลงทุน และการตรวจแบบสาขาให้เป็นไปตามมาตรฐานของ Quality Kids 4. โต๊ะเรียน อุปกรณ์ และเกมการศึกษา พร้อมสำหรับการเริ่มธุรกิจ 5. สิทธิ์ในการใช้หลักสูตรการสอนประมาณ 3-12 หลักสูตร ซึ่งขอแนะนำว่าผู้ที่สนใจลงทุนควรมีงบประมาณในการลงทุนเบื้องต้น 600,000 บาท โดยยังได้รับสิทธิ์ในการขายคอร์สเรียนเพิ่มเติมได้ ซึ่งทาง Quality Kids ให้ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนได้ โดยจะมีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำแนะนำและร่วมกันวางแผนในการลงทุนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถมีธุรกิจการศึกษาที่สามารถสร้างรายได้อย่างมีคุณภาพ และมีโอกาสขยายสาขาเติบโตได้มากยิ่งขึ้น ปัจจุบันธุรกิจการศึกษามีความน่าสนใจมาก ไม่ว่าสถานการณ์ในสังคมจะเป็นอย่างไร แต่การเรียนรู้ไม่สามารถหยุดนิ่งได้ ตรงกันข้าม ยิ่งภาวะเศรษฐกิจมีปัญหาการเรียนการสอน ก็ต้องยิ่งมีการพัฒนาที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเป็น แก้ปัญหาเป็น และฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ได้ ซึ่ง Quality Kids ถือว่าเป็นสถาบันที่เน้นเรื่องดังกล่าว ถือได้ว่าเป็นสุดยอดแฟรนไชส์การศึกษาที่เราถือว่าเหมาะสมกับการลงทุนในยุคนี้อย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์ Quality Kids โทร 082-159-9465 และ 088-022-8574 และ 02-286-7367 ต่อ 8 ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ